สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนค่ะ เป็นหนึ่งในจำนวนสีลัคนาราศีนะคะ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะ ชีวิตดีดีๆนะคะ เป็นที่น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะว่าชาวลัคนาราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้ที่ดวงดาวมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีนะคะ ส่งผลดีให้กับท่านในหลายๆเรื่องเลยนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาดูดาวที่ทับลัคนาของท่านเลยเพราะดาวใดก็ตามนะคะ ที่ทับลัคนาของใครนั้นนะคะ มักจะส่งผลให้ท่านถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่นะคะ มาทับลัคนาของท่านตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนปี หกห้า แล้วก็อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยนะคะ เป็นคนที่โชคดีมากๆนะคะ ท่านจะทำอะไรนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จ ท่านจะทำอะไรนะคะ ก็มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ในเมื่อดาวพระพฤหัสทับลัคท่านเช่นนี้นะคะ สุขภาพของท่านก็จะมีความแข็งแรงนะคะ และก็ท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระทำนะคะ ก็จะส่งผลไปในทางที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็มาดูกันค่ะ ในเมื่อดาวพระพฤหัสดวงนี้หมายถึงภพการงานของท่าน ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เขาทับที่ลัคนาของท่านเช่นนี้นะคะ ท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ ท่านจะคิดจะทำหรือจะวางแผนอะไร มีการงานอะไรเข้ามาก็ตามนะคะ ไม่ว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัว หรือถ้าท่านใดที่ทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็จะมีความมั่นคงมากๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ และอย่างที่จีลาบอกนะคะ ว่าดาวดวงนี้หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย และหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ จากผลการกระทำที่ท่านได้ทำความดีมาตลอดนะ ก็จะส่งเสริมท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ ท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ ท่านก็จะมีผู้ใหญ่คอยรักและคอยเมตตาคอยส่งเสริมท่านนะคะ ให้ท่านมีการงานที่รุ่งโรจน์นั่นเองนะคะ หรือในตรงจุดนี้นะคะ อาจจะหมายถึงงานที่เมื่อปี หกสี่ ท่านเอามาทำนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้การงานในตรงจุดนั้นก็จะส่งเสริมท่านไปในทางที่ดีและมีความมั่นคงนั่นเองนะคะ จากการงานที่มั่นคงแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวการเงินก็โคจรนะคะมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูเช่นนี้นะคะในเมื่อดาวพระราหูและดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ธาตุลมและอยู่ในเรือนของธาตุไฟในตรงจุดนี้นะคะจิราจะพยากรณ์ออกในลักษณะสองลักษณะก็คือเงินของท่านออกแบบกระทันหันหรือเงินของท่านเข้ามาอย่างมากมายอย่างที่ท่านไม่คาดคิดก็เป็นไปได้ในสองลักษณะนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านนะคะเป็นอย่างไรแต่ไม่ต้องไปวิตกกังวลนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมีสติและบริหารการเงินให้ดีๆค่ะอย่าไปหลงเชื่ออะไรโดยไม่ได้มีการตรึกตรองก่อนนะคะ และในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็คือความรักความผูกพันนั่นเองค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีมีนมีดาวพระพฤหัสค่ะมาทับที่ลัคนาของท่านเพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังโสดอยู่นะคะในช่วงระยะเวลาหนึ่งปีนี้ท่านก็มีคนเข้ามาในชีวิตของท่านคนที่เข้ามานะคะก็จะมีบุคลิกดีมีความสง่างามเป็นคนดีมีมโนธรรมมโนจิตและเป็นคนที่ทำงานนะคะมีความมั่นคงและโดดเด่นมากๆเลยค่ะบางท่านนะคะอาจจะทำงานสายงานเดียวกันกับท่านหรือบางท่านนะคะอาจจะมาเกี่ยวข้องกับการงานที่ท่านทำก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะเราก็มาดูดาวอีกดวงหนึ่งนะคะซึ่งมีความหมายก็คือความรักความผูกพันของท่านก็คือดาวพระพุธดวงนี้นะคะเป็นดาวประจำเรือนภพปัตตนิค่ะก่อนหน้านี้นะคะเขาก็อยู่ในภพพันธุนะคะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะเขาจะอาจจะมาอันเนื่องเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องทางเรื่องรถเรื่องลาก็เป็นไปได้ที่จะมาเจอเจอท่านนะคะและหลังจากนั้นวันที่สิบสองเขาก็จะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะนะคะเพราะฉะนั้นความรักของท่านในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมีการพูดคุยกันแบบกันนุ้งกันนิ้งนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ จากคำพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีมีนในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหกห้านี้นะคะชีวิตดีดีๆนะคะน่าอิจฉามากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินและความรักนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะโดดเด่นและก็เป็นไปในทางที่ดีมากๆนะคะทำให้ชีวิตของท่านนะคะมีความสุขแต่อย่างไรก็ตามนะคะในคลิปนี้จิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะได้เจอเจอคนที่ดีคนที่น่ารักนะคะขยันในการทำมาหากินและก็ขอให้เป็นคนที่มีความประหยัดอดออมนะคะเพื่อชีวิตอันมั่นคงและก็ร่ำรวยในวันข้างหน้านั่นเองค่ะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปเป็นแนวทางไปเป็นไกด์ไลน์แล้วก็ปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ